ฉันชอบเดินทาง กับความสุขตลอดทาง ฉันชอบเดินทาง
ใช่ใช่หลังวัด ถนน
เก็บทุกเรื่องราว
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวตรงนี้นี่ เลี้ยวขวาตรงนี้
บันทึกความทรงจำ
เลี้ยวขวาเข้าไปครับ
ภาพจำเหล่านั้น ไม่มีวันหายไป รอยยิ้มในวันนี้ คือสุขของวันนั้น พวกเราท่องเที่ยวกัน มีสุขทุกการเดินทาง
ทริปนี้ผมกับลุงฤดีเดินทางไปที่จังหวัดแพร่
บางครั้งก็เจอฝน
ระยะทาง สองร้อยสามสิบเอ็ดกิโล
บางคราวก็เจอหนาว
จุดหมายของการเดินทางในทริปนี้คือไร่ลอยฟ้า
แสงแดดจะแผดเผา
จังหวัดแพร่
เราก็เดินหน้าไป
อำเภอร้องกวาง ไร่ลอยฟ้าจะเป็นสถานที่แคมปิ้งกางเต็นท์และก็มีบ้านพักด้วยครับ
จุดหมายจะเป็นอย่างไร ฉันสุข
ที่ไร่ลอยฟ้านี่จะอยู่ด้านหลังพระธาตุปูแจ
ทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะ
จะอยู่บนถนนหมายเลข หนึ่งสามสี่สาม ซึ่งเป็นถนนลอยฟ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ มีภูเขาที่สวยงาม และบนถนนลอยฟ้าเส้นนี้จะมีที่พักเยอะแยะ
ฉันมีสุขทุกการเดินทาง
มากๆครับ แล้วก็มีร้านอาหารประเภทพวกหมูกระทะไว้ให้บริการตลอดเส้นทาง และในส่วนของวิวบนถนนเส้นนี้จะเป็นพื้นที่การเกษตรที่ปลูกไร่ข้าวโพด ทางด้านซ้ายมือ
ข้างบนมีธงชาติด้วยลุงดิข้างไหน
และทางด้านขวามือจะเป็นป่าอนุรักษ์ ซึ่งเป็นป่าที่สมบูรณ์และเขียวอุดมมากๆเลยครับ และการเดินทางมาที่นี่ก็มาง่ายๆครับ เพราะว่าถนนลาดปูนตลอดเส้นทาง
อ๋อ
และก็ไม่สูงชันครับ รถทุกประเภทสามารถมาได้
เก็บทุกเรื่องราว
อ่านี่
บันทึกความทรงจำ
เล็กๆก็เป็นภูเขาลูกๆกันนะ
ภาพจำเหล่านั้น ไม่มีวันหายไป รอยยิ้มในวันนี้ คือสุขของวันนั้น พวกเราท่องเที่ยวกัน มีสุขทุกการเดินทาง บางครั้งก็เจอฝน บางคราวก็เจอหนาว แสงแดดจะแผดเผา เราก็เดินหน้าไป จุดหมายจะเป็นอย่างไร ฉันสุขทุกการเดินทางไม่ว่าจะร้อ อนจะหนาว เจอแดดท้องฟ้ามีฝนมีสุขทุกการเดินทางฉันมีสุข
ที่จุดแคมปิ้งกางเต็นท์ของที่ไร่ลอยฟ้าจะอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับและก็การเดินทางเข้ามาที่นี่ก็สะดวกมากๆครับ
ทุกการเดินทาง
ที่วิวข้างหน้าของลานกางเต็นท์หรือเป็นบ้านพักของไร่ลอยฟ้าจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ครับเป็นป่าสงวนที่เขียวสวยงามมากๆและจะเป็นวิวอีกด้านหนึ่งที่ติดถนนและวิวภูเขาที่เป็นไร่การเกษตรข้าวโพดของชาวบ้านครับ
บันทึกความทรงจำ
และในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็มีไฟฟ้าส่องสว่างครับ
ภาพจำเหล่านั้น ไม่มีวันหาย
มีไฟฟ้าส่องสว่างเส้นทางด้วยแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีห้องสุขา
รอยยิ้มในวันนี้
และก็ห้องอาบน้ำสองห้องครับ
คือสุขของวันนั้น
และในส่วนของอาหารการกินเราสามารถซื้อแล้วก็นำเข้ามาที่ไร่ลอยฟ้าได้เลยครับ
พวกเราท่องเที่ยวกัน
ตลอดเส้นทางทั้งสองฝั่งจะมีร้านอาหารทั้งสองฝั่งครับ
มีสุขทุกการเดินทาง
และสัญญาณโทรศัพท์มือถือผมใช้ระบบ AIS ครับสัญญาณจะมาบ้างไม่มาบ้างครับ
บางครั้งก็เจอฝน บางคราวก็เจอหนาว
อาจจะมาตามลมครับ
แสงแดดจะแผดเผา เราก็เดินหน้าไป จุดหมายจะเป็นอย่างไร ฉันสุขทุกการเดินทางไม่ว่าจะร้อนจะหนาว เจอแดดท้องฟ้ามีฝนมีสุขทุกการเดินทาง ฉันมีสุขทุกการเดินทาง
ขยะ ว่าใส่
ทุกเรื่องราว
ห้ากะเพราหมูจัง
บันทึกความทรงจำ ภาพจำเหล่านั้น ไม่มีวันหายไป รอยยิ้มในวันนี้ คือสุขของวันนั้น พวกเราท่องเที่ยวกัน มีสุขทุกการเดินทาง บางครั้งก็เจอฝน บางคราวก็เจอหนาว
ชอบจริงๆ
หนาวเหรอลุงดี อากาศเย็นแล้ว
ลมเย็นเฉย
เมื่อสายหมอกลอยพลิ้วปลิวไหว เพลินหัวใจเมื่อยามมอง ทำให้ลืมทุกสิ่งที่เคยผ่านเหมือนเวลาโดนหยุดเอาไว้อยู่กับเวลาสายหมอกไหล เคลื่อนตัวไปตามสายลม ให้ความคิดล่องลอยไปให้ตามใจเจ้าหมอกขาว ให้ความคิดล่องลอยไปให้ตามใจเจ้าหมอกขาว เมื่อสายหมอกลอยพลิ้วปลิวไหว เพลินหัวใจเมื่อยามมอง ทำให้ลืมทุกสิ่งที่เคยผ่านเหมือนเวลาโดนหยุดเอาไว้อยู่กับเวลาสายหมอกไหล เคลื่อนตัวไปตามสายลมให้ความคิดล่องลอยไปให้ตามใจเจ้าหมอกขาว
พี่อนุญาตให้น้องกินเสร็จให้อิ่มแล้วกลับมานอนใหม่นะ
ให้ความคิดล่องลอยไปให้ตามใจเจ้าหมอกขาว
ยามเช้าที่ไร่ลอยฟ้า บรรยากาศที่นี่เยี่ยมมากๆครับ เราจะได้เห็นวิวของภูเขาที่สลับกับสายหมอกที่สวยงาม และอากาศตอนเช้าๆที่นี่ก็เย็นสบายสดชื่นมากๆครับ และในส่วนของเมื่อคืนนี้ อากาศก็เย็นสบายสามารถนอนได้ไม่ร้อนครับ แล้วก็ไม่หนาวจัดครับ และเป็นโชคดีของผมครับที่มาที่นี่ก็ไม่เจอพายุฝนครับ ก็จะเจอมีบ้างนะครับที่ฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆ เป็นสายฝนที่มาพอให้ชื่นใจครับ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับการใช้ชีวิตแคมปิ้งครับ
ใจเธอมีใครที่อยู่ก่อน
เอ้ยยะ โอ้
มาที่หลังก็ต้องเศร้า
โอ้โหโยกโยก ยอด อันนี้คือคนง่วงครับ คนง่วงโยกได้นะครับ อารมณ์มันใช่อ่ะ
เพลงอะไรนะที่ว่า
เธอยังรู้สึกดีกับฉันคนนี้เหมือนเดิมอยู่ไหม
ลองดีกว่า จะได้ดูเยอะๆหมดเลยหมดใจไปรักเธอ ที่เธอรู้ได้เธอมันไม่ใช่
นี่จะเป็นห้องสุขาแล้วก็มีห้องอาบน้ำนะครับ จะมีด้วยกันสองห้องครับของที่พักไร่ลอยฟ้า และวิวของด้านหลังห้องน้ำนี้ก็จะเป็นวิวภูเขาครับที่สวยงามครับ และมีวิวของถนน หนึ่งสามสี่สาม ครับที่ทอดยาวไปตลอดเส้นทาง และสำหรับในทริปนี้ของการเดินทางที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด กิโลจากเชียงใหม่ มาที่จังหวัดแพร่ไร่ลอยฟ้า ผมคิดว่าที่นี่สวยงามมากๆ เห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งสายหมอก และวิวที่เขียวสวยงาม และทำให้ผมหลงรักที่นี่เลยครับ และผมจะต้องกลับมาอีกครั้งที่นี่ ไร่ลอยฟ้าจังหวัดแพร่